ดีค่ะต้อม
จ้ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่การชุมนุมของ
คนงาน Try arm
คนงาน Try arm นะคะ
ที่กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ก็เข้ามากระทรวงเมื่อวันที่ 13 ตุลา 2552 แต่ถูกเลิกจ้างตั้งแต่ 29 มิถุนา 2552 เหมือนกัน แต่ว่าก็ชุมนุมอยู่ข้างโรงงาน 3 เดือนกว่า แล้วมันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ไม่มีใครมาช่วยเหลือแบบนี้ ก็เลยย้ายจากที่ข้างโรงงานเข้ามากระทรวง ก็เข้ากระทรวงที่ 13 ตุลาณวันนี้ก็ 4 เดือนเกือบ 4 เดือนแล้ว 4 ก็ใกล้จะ 4 เดือนอีก 2 วันเนี้ยแหละก็ ตอนนี้ก็ความช่วยเหลือก็ยังไม่เป็นรูปธรรมเมื่อวันที่ 3รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนายไพฑูรย์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปว่ากรณีของคนงาน Try arm มีแนวทางช่วยเหลือแล้วนะก็ว่าจะนำจักรมาให้คนงานแล้วก็จะให้พื้นที่คนงานมาผลิต Try arm อะไรอย่างเงี้ยพอวันที่ 3เราไปดูจักรอะไรก็ไม่มีแล้ววันที่ 4เราก็เลยขึ้นไปบนกระทรวงเขาก็ไปถามว่ามีความคืบหน้ายังไงปลัดกระทรวงก็ คือหน้าที่รัฐมนตรีให้ปลัดกระทรวงเป็นคนรับผิดชอบแต่วันนั้นปลัดไม่อยู่ก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ออกมาบอกว่ามันยังไม่มีอะไรเลยยังคุยกันอยู่แต่ว่าทำไมรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานไปให้สัมภาษณ์ว่ากรณีของคนงาน Try arm มาได้จักรมาแล้วนะ560 ตัวจะให้คนงานวันนั้นวันนี้แต่พอถึงวันก็ไม่ได้แล้วทีนี้เราก็รอแล้วเมื่อวานก็
อืม
ที่ปรึกษาก็ได้เรียกไปคุยว่าจากมีแนวโน้มว่าได้แล้วนะ250 ตัวเขาบอกมีอยู่แค่นี้แหละจะให้พวกเราแค่นี้เขา คือเราก็มองว่าทางกระทรวงมองว่า คนที่เหลืออยู่ประมาณแค่นี้แต่จริงๆแล้วที่เรา ให้รายชื่อไปก็คือคนทั้งหมดที่ร่วมต่อสู้อยู่ณทุกวันนี้มัน560 คนเราก็เลยถามว่าแล้วที่เหลือกระทรวงจะให้เราเอาเขาไปไว้ไหนเขาก็มีความจำเป็นที่อยากจะมีอาชีพเหมือนกันกระทรวงก็
อืม
ทางที่ปรึกษาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเขาก็ขอไปคุยกันก่อนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้แต่จากอะไรก็ยังไม่ได้แต่ว่ามีเพียงแต่บอกว่ามีอยู่250
อืม
เราก็เลยบอกไปว่า250เขาก็ถามเราว่าจะรับไหมเราบอกรับแต่กระทรวงก็ต้องไปหาเพิ่มให้เพื่อให้มันครบคน500แล้วถ้ากระทรวงหาไม่ได้เราก็จะขอรับบริจาคจากเพื่อให้ครบกับคน500เนี่ยเพราะว่า
อืม
ทุกคนก็มันไม่ได้มีคนรวยใช่ป่ะมีแต่คนต้องการมีอาชีพแล้วเราก็อยากจะไปทำอาชีพที่มันเลี้ยงพวกเราได้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเรื่องที่ที่จะให้ไปทำนะคะ
ที่ว่าจะให้ไปทำเขาก็ต้องไปคุยเพราะว่า สถานที่คือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานภาคหนึ่งก็คือกรมพัฒน์เป็นคนรับผิดชอบ เขาก็บอกว่าต้องไปคุยกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยส่วนมากตอนนี้เวลาเราไปถามเขาก็บอกต้องไปคุยกันอีก
อืม
ก็พอนัดวันพอถึงวันไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอเราไปถามก็บอกยังคุยกันไม่ครบมันจะเป็นคำตอบแบบเนี้ย
อ๋อ แล้วตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นมีการลงทะเบียนด้วยใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ลงประจำวันเหรอคะ
จ้ะก็ลงประจำวัน
ว่าใครมาอะไรยังไง
ก็สมาชิกที่มาจะมีคนคนนอนบ้างคนไม่ได้นอนบ้างคนเราจะสลับกันคือตอนนี้บางคนที่ค้างที่นี่ไม่ได้ก็จะต้องเดินทางกลับบ้านบางคนก็มีภาระกับครอบครัวกับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือใครมาเราก็ให้มาลงว่าใครได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม แล้วแต่ละวันทำอะไรบ้างอะ
ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีการทำ Try arm แล้วใครที่มีงานฝีมือหรืองานอะไรที่ต้องการทำก็มาทำร่วมกับเพื่อนๆในนี้จ้ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ Try arm เป็นยังไง
ก็ Try arm ก็มีออเดอร์เข้ามาตอนนี้ก็มีออเดอร์จากสวิสสั่งมาอีก 1,000 ตัวก็แล้วก็ทำตัวนี้เวลามีงานสัมมนาอะไรก็ได้เอาไปขายแล้วก็ตรงนี้ก็มีคนมาซื้อบ้างจ้ะ
อ๋อจากตรงนี้นะคะ
จากตรงนี้
ทำได้ตกวันหนึ่งกี่ตัวคะเนี่ย
วันหนึ่งตกก็ คือมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะจะบอกว่าวันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าตัวแต่ถ้าเกิดว่า งานเรา ปรับจากไปแล้วมีวัสดุก็จะได้200 300อย่างนี้ก็เป็นไปได้แต่ถ้าช่วงที่วัตถุดิบเราไม่พร้อมจากปรับไม่ได้ก็
อืม
จะได้ 40-50 30-40อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่แน่นอนอ่ะจ้ะ
ตอนนี้ปัญหาของ Try arm อยู่ตรงไหนคะ
ก็คือตอนนี้ปัญหาก็คืออยู่ที่ว่าเราไม่มีเครื่องจักรที่เพียงพอแล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เอื้ออำนวยกับเราเพราะว่าลมมันพัดมันก็ทำให้มีปัญหากับการผลิตคืองานจะไม่สวยเท่าที่ควร
อ๋อเออแล้วมีเพื่อนๆถามมาอยากได้ใส่เสื้อ
อยากได้ใส่เสื้อก็อนาคตเป็นไปได้แต่ตอนนี้ถ้าเกิดนะตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้เครื่องจักรแค่นี้ทำเสื้อในไม่ได้เสื้อในมันต้องมีอุปกรณ์หลากหลายไหนจะเป็นบาวายเป็นสายแซกเป็นอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์มันเยอะกว่ากางเกงในเยอะมากแล้วก็รูปทรงก็เป็นงานฝีมือที่ปานีตกว่ากางเกงในเยอะค่อนข้างเยอะต้องใช้เครื่องจักรอย่างประมาณเกือบ30ตัวค่ะ
อืม อ๋อ อืม ถ้าเราจะพูดถึงคนที่อยากจะใส่ Try Arm เนอะ
จ้ะ
เราลองอธิบายหรือว่า โฆษณาคุณภาพเราหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
ก็คุณภาพของเราฝีมือก็ เรียกว่าถ้าเกิดเป็นชุดชั้นในเนี่ยไทอัมเนี่ยถือว่าเป็นฝีมือที่ละเอียดแล้วก็ปาณีตพวกเราน่ะอยู่ในเพราะเราทำงานส่งยุโรปส่งไปทั่วโลกอ่ะเรากล้าการันตีในฝีมือของเราแต่ในส่วนของเราอาจจะมีช่วงนี้อาจจะขลุกขลักบ้างในเรื่องของว่าเราความพร้อมของเรามันก็เหมือนว่าเราไม่ได้เอาจากในโรงงานมาใช่ไหมเราก็ต้องมาเซตใหม่แต่เรา ก็พยายามทำให้มันคุณภาพน่ะไม่ด้อยไปกว่าของไทยยี่ห้อไทอัมแท้ๆแต่ว่าเราไม่ได้ติด local เขาเท่านั้นเองทุกอย่างเราก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้จากในโรงงานมาเราก็จะนำมาใส่ตรงนี้ให้มันครบถ้วนถึงคุณภาพแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้บริโภคจะได้รับแล้วก็ราคาที่ยุติธรรมพวกเราอยู่ได้ผู้บริโภคความเป็นธรรม
อืม ตอนนี้พูดถึงเรื่องของการจัดการบริหารกลุ่มในเรื่องของการทำธุรกิจกางเกงในตัวใหม่ Try Arm เนี่ยค่ะเราทำในลักษณะแบบไหนคะสหกรณ์หรือทำเป็นแบบไหน
ก็เราก็วางโครงไว้จะให้เหมือนสหกรณ์แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเราจะหนักไปทางต่อสู้เพราะว่าเรื่องการต่อสู้ของเรายังไม่ถือว่าสิ้นสุดแต่ว่าเราวางโครงไว้จะทำแบบสหกรณ์แต่ตอนนี้ก็คือเราใช้โครงของการบริหารงานสหภาพมาทำไปก่อนคือทุกคนเสมอภาคกัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราระดมทุนมายังไงคะ
ก็ไม่ได้ระดมทุนมายังไงเลยก็คือทีแรกอะเรายืมเงินกองทุนที่มีเพื่อนพนักงานเราบริจาคไว้สนับสนุนการต่อสู้เราก็ยืมมาลงทุนไทย arm ประมาณ 45,000 ตอนนี้ส่วนนั้นเราก็ไปคืนแล้วที่เหลือก็เป็นที่เราจะทำได้ตรงเนี้ย ที่ขายไทย arm ได้ที่ช่วงที่ผ่านมาเราก็มาลงทุนตรงเนี้ยคือก็ไม่ได้ไปหามาจากไหน
อ๋อ ตอนนี้ทุนตั้งต้นนี่ใช้คืนไปแล้วเหลือแต่ทุนหมุนเวียนใช่ไหมคะที่เราต้องการทุนหมุนเวียนเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะก็ตอนนี้เราก็พอเราขายได้ไปเราก็ไปซื้อวัตถุดิบมาเราก็ผลิตออกมาเราก็ขายออกไปแล้วก็หมุนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ผลกำไรจริงๆยังไม่ได้เอาผลกำไรที่ได้มาหมุนเป็นทุนก่อนถูกไหมคะ
ก็มีบ้างได้บ้างเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ได้หมายความว่าไม่ได้แบ่งให้สมาชิกเป็นในรูปของว่าแบ่งปันผลไปเลยแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าเราจะเน้นไปทางต่อสู้มากกว่า จ้ะ
อ๋อ โอเคตอนนี้ก็คือพวกเราก็ยังสู้กันอยู่ที่นี่อยู่นะคะ
ใช่ค่ะสู้อยู่ที่นี่
แล้วก็มีแนวโน้มว่าเราจะได้จากได้ที่เมื่อไหร่ยังไงอะคะ
ไม่มีแนวโน้มเพราะว่ากระทรวงพูดมาหลายครั้งแล้วพอถึงวันก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปอย่างนี้เราคงพูดไม่ได้ว่าแนวโน้มเมื่อไหร่เพราะกระทรวงเองก็ยัง พูดแล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไม่ได้หรือไม่ทำก็ไม่รู้ค่ะ
โอเค เราก็จะขอเป็นลูกค้าเนาะ <laughs> ช่วยอุดหนุนแล้วก็
ค่ะ ยินดีต้อนรับ
สนับสนุนที่ชัดเจนที่สุดก็คือเป็นลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ
จ้ะ ก็ยินดีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เข้าใจว่าการต่อสู้ของคนงานเนี่ยมันก็จะคนงานก็จะมีอาชีพเลี้ยงตัวมีชีวิตที่ดีขึ้นคนใส่ก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นธรรมไม่ต้องไปเสียค่าแบรนด์จ้ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะจ้ะ